เสียงหักหน่อไม้อยู่โพะโพะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิบ่ให้ม่วนให้มันได้จั่งใดเนาะจ้า เดือนละทีปีละเทื่อนะคะ กับบรรยากาศหาอยู่หากินในต่างแดน อยู่ในชนบทอเมริการัฐเวสต์เวอร์จิเนีย กับพิมมี่ศรีอีสานเนาะค่ะ ปีนี้ก็อีกคือเก่าหั้นล่ะจ้า พาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศการหาหน่อไม้ การเก็บหน่อไม้สดๆ อยู่ในต่างแดนเนาะจ้า ว่าหน่อไม้อยู่นี่นะคะ หาง่ายส่ำใดนะคะ ป่าก็บ่รก หนามบ่มี บ่คันคายนำเนาะจ้า ไปค่ะ มื้อนี้ล่ะพิมมี่ก็สิพาพี่น้องเฮาหมุ่นป่าหาหน่อไม้อีกคือเก่าหั้นล่ะจ้า
อันนี้ถือว่าหน่อยาวเลยเด้อ
พี่น้องก็เบิ่งภาพแล้วก็วิดีโอเอาโลดค่ะว่าหน่อไม้อยู่นี่มันหาง่ายส่ำใดเนาะจ้า ลักษณะการเกิดของเขาเนาะค่ะ เขาก็สิเกิดออกมาห่างกอจักหน่อยนะคะ เกิดเป็นจุ่มๆ เลยจ้า ซึ่งนั่งลงนะคะ หักเอาหม่องเดียวก็ได้หลายแล้วค่ะพี่น้อง ซึ่งปีนี้เนาะค่ะ น้องพิมมี่ก็ได้คุณยายกับพี่สาวเนาะค่ะ มาหาซอยกันจ้า หาเก็บไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะ ยามมันบ่มีเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศหาอยู่หากินก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้า
เดี๋ยวพิมพ์สิพามาเบิ่งนะคะ หน่อเขาก็สิเกิดห่างกอลักษณะแบบนี้ นี่ค่ะ มีแต่หน่ออวบๆ ใหญ่ๆ นะคะ
หน่ออ่อนๆ เลยบ่
อุ้ย ถึงกำลังสิขึ้น แบบนี้คือหน่อยาวแล้วนะคะ ใหญ่เร็วไปเร็ว อาทิตย์หนึ่งก็เบิดละค่ะ
คุณยายลาวก็สิเลือกเอาแต่หน่อน้อยๆ พี่น้อง หน่อนางดินนะคะ ซึ่งก็อ่อนๆ หวานๆ นะคะ มื้อนี้เฮาก็ได้เอามาแกงกินอีกคือเก่าหั้นล่ะจ้าพี่น้อง แซ่บหลายจนว่าลืมถ่ายวิดีโอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยายเพิ่นก็เลือกเอาแต่หน่ออ่อนๆ นะคะ มาแกงเนาะจ้า ส่วนหน่อยาวๆ เพิ่นก็เอาเฮ็ดหน่อไม้ส้มแหน่ เผาแหน่ แบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง แช่แข็งไว้นำบางส่วนเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะคะ การหาอยู่หากินจ้า นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีเห็ดหูหนูเนาะจ้า ที่เกิดขึ้นมาพร้อมๆ กันกับช่วงที่หน่อไม้เกิดนี่ล่ะค่ะ ซึ่งก็หลายคักค่ะพี่น้องค่ะ เกิดอยู่ทุกขอนไม้นะคะ ขอนไม้ที่ตายแล้วเนาะจ้า เนี่ยค่ะ ลักษณะของเห็ดหูหนูค่ะพี่น้อง ซึ่งเห็ดหูหนูนะคะ น้องพิมมี่ก็เอาไปทำการอบแห้งค่ะ อบแห้งไว้ถ้ากินในยามเขาบ่มีค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มีแต่ดอกอวบๆ ดอกใหญ่ๆ จ้า เนี่ยค่ะ ย่างไปนำน้ำนำป่าแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเป็นป่าสาธารณะนะคะ ก็บ่ได้น่ากลัว หรือว่าเป็นตาย้านนะคะ อย่างที่คิดเนาะจ้า เบิ่งค่ะ โอ้ย สะออนหลายค่ะพี่น้องค่ะ ออกเต็มขอนเลยจ้า รัฐนี้อุดมสมบูรณ์คักค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้า จักเห็ดจักหน่อไม้นะคะ ออกให้เก็บกินเยอะแยะมากมายเลยจ้า ซึ่งเห็ดหูหนูนะคะ ที่หามาได้หลายๆ แบบนี้ พิมพ์ก็ทำการอบแห้งค่ะพี่น้อง ไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะเนาะจ้า